ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิพามาชมราคาควายงามนะครับเด้อ มื้อนี้สิเปิดหลายตัวครับผม
นายตูใส่
ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ครับผมกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม มื้อนี้สิเปิดหลายตัวเนาะครับเฮาไปชมนำกันเลยครับ ครับผมสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อไปจังไดน้อครับนี่
ซื้อคนซื้อ
ซื้อคนซื้อว่าจังไดครับแนะนำตัวหนะครับ
ซื้อหนิงจ้า
ซื้อหนิงอยู่บ้านไดน้อครับนี่
บ้านสะอาดตำบลกุดธาตุจ้าอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น
นี่เด้อครับเด้อมื้อนี้สิเปิดจักตัวครับ
เปิดที่สองตัวสามตัวจ้า
ครับผมอาจจะเป็นเบิดคอกก็ได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมควายแม่นี่ครับผม
สองสามตัว
ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม ข้องถุงน่องขี้ตมนะครับเด้อ
โอ้ถุงน่องขาวค่ะ
เออขาวขาวครับผมแต่ว่า
แกะขี้ตมซื่อ
เกียกเกียกตมครับเกียกตมนะครับเด้อ น้ำกับบ่ค่อยมีครับผม ครับผมนี่เด้อครับเด้อความสูงเท่าไหร่ครับนี่
ๆร้อยยี่ร้อยยี่แปดจ้า
ร้อยยี่สิบแปดเด้อครับเด้อ เลี้ยงดีดีครับผมควายตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายเลือดมาได้ไหนครับ
ลูกเจ้าสันจ้า
ลูกเจ้าสัน นี่แหละครับผมเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ เป็นควายสาวนะครับควายแม่นางน้อยอายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่ สิบสาม
สิบสามเดือนจ้า
สิบสามเดือนนะครับลูกเจ้าสันนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับผมผู้ใดสนใจนะครับตาแต้มแก้มจ้ำครับผม สวยดีครับผมควรจับตาเด้อครับเด้อเลี้ยงดี ความสูงร้อยยี่สิบแปด นี่ครับผมผู้ใดมาเบิงมาชมตัวตนได้ครับผม
เนื้อสอดดี
นี่นะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ครับผม นี่ครับขึ้นไว้หน้าจอเรียบร้อยแล้วครับผม ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งครับผม นี่นะครับเด้อ ซื้อวันนิงนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม ให้เบิ้งบันท้ายครับผม ท้ายดี ควายสิบสามเดือนครับผม ครับผมหางยาวดี เล็บก็ดีนะครับเด้อแต่ว่ามีแต่ขี้ตม
เล็บน้อยสวัสดี
ครับผม เล็บแข้งเล็บขาครับผมเอิกบักพร้าวไง อืม หน้าตา หน้าตาสวยดีครับผม ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกหมื่นเจ็ดพันจ้า
หกหมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม โอ้หน้าตาสวยดีครับผมเลี้ยงมาชมตัวกิ่งได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านศาสตร์ครับผมตำบลกุดธาตุ อำเภอ
หนองนาคำ
หนองนาคำครับผมจังหวัดขอนแก่นครับผม นี่ครับผมท่ายืนครับผม สวยดีครับผมผู้ใดทุนหน่อยๆนะครับเนาะ กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ เลี้ยงดีควรดี นี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามได้เด้อครับเด้อ พวกหางหลายครับผม หางดี ราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาท
หกหมื่นเจ็ดพันราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้เด้อครับเด้อเอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับผม นี่เด้อครับเด้อนี่ยังจำได้บ่ครับนี่ ตัวนี้เป็นลูกช้างอุดร ได้จักเดือนแล้วก็
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าเด้อครับเด้อบอกตรงเลยว่า ถ้าติดตามครับผมควายเถิกน้อยตัวนี้ ลูกช้างอุดร สามเดือนกว่าครับผมโอ้ยไงครับผมเบิ่งดูล่ะ แข้งขาดี
มาลามามา
มีคนมาให้ราคาเพิ่นแล้วล่ะครับเพิ่นบ่ปล่อย เพิ่นเสียดายยามมันไง นี่เด้อครับเด้อตัวนี้เป็นควายแม่ใหญ่เด้อครับนี่ นี่นะครับเบิ่ง
ใกล้คลอดแล้ว
ตัวนี้ท้องได้จักเดือนแล้วครับนี่
เก้าเดือน
นี่เด้อครับเด้อ ทับกับมังกรขาวนะครับเนาะ มีใบมีหลอดพร้อมนี่ครับหลอด
เก้าเดือน
ท้องได้เก้าเดือนรับประกันท้องทุกอย่าง
ครับ
นี่ครับผม
ไปรุ่นกินน่องเด้อค่ะ
ผู้ใดสนใจควายแม่มันนะครับเด้อความสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสามสิบเก้า
สูงร้อยสามสิบเก้าจ้า
ร้อยสามสิบเก้านี่นะครับผมเล็บแข้งเล็บขาดี หน้าตาเป็นสายใดครับนี่
สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรค่ะ
สายเพชรอุดรนะครับเด้อ นี่ครับผมสายเพชรอุดรตาแต้มแก้มจ้ำใบหูฟ้อนล้ำ
ปากไงตาไง
ประเภทกินหญ้านี่คือสิเลี้ยมดีเนาะครับเลี้ยมหญ้าเนี่ย
โอ้บ่ต้องห่วง
โอ้ยเพิ่นเอาไปเลี้ยงเมื่อวานนี่ผมเห็นอยู่ทุ่งนา หญ้าหลายครับผม นี่ครับเบิ้งบ้านไทยเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผมอยากกินน่อง
น้ำ
อีกบ่โดนครับผมอีกบ่โดนเป็นควาย ใหญ่อ่างใหญ่ครับผมนี่ครับผม ท้อง ออกมานี่บ่ดอนกับขาวครับผมโอ้ <laughs> บ่ดอนกับดำครับผมสองอย่าง <laughs> ขอโทษด้วยครับ เอฟ ซี นี่ครับผมบ่ดอนกับดำนะครับเด้อ เพราะว่าใส่พอดอนไว้ นี่ครับผมแม่นี่ซื้อไว้ยังไงครับนี่
คำแก้ว
แม่คำแก้วจ้า
ซื้อว่าแม่คำแก้วครับผมราคาเปิดเท่าไหร่ครับนี่
แสนสี่หมื่นห้าพันจ้า
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ควายสูงร้อยสามสิบเก้าเด้อครับเด้อ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ราคานี่กะ ต่อรองได้คือเก่าครับผม
ต่อรอง
เลี้ยงอีกเดือนกว่าก็ออกแล้ว
ครับผมเลี้ยงอีกบ่โดนเด้อครับเด้อ เฮามาลุ้นน้ำกันว่าสิเป็น สิเป็นเผือก หรือว่าสิเป็นดำครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันตัวเดียวเด้อครับเด้อ แม่มันครับผม
ตัวบ้านเป็นตัวผู้ตัวเมียอะไร
ลูกตัวก้อนเป็นตัวผู้ป่ะครับ
แม่น
เป็นตะหู้เถอะครับผม
หู้จ้าหู้ดีเชื่อง
นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ครับผม
ถึงย่างแล้วเท่า
ศูนย์หกสองหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งครับผม ยางโชว์นะครับนี่ครับเออ นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม กิ้งกลางสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์เขาจะขึ้นไว้หน้าจอ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทราคาติดต่อรองได้ ยาวใหญ่ดีครับผมสูงร้อยสามสิบเก้า เอาโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปเลยครับ นี่เด้อครับเด้อสาวสวยครับผมประจำคอกครับผม น้องปังปอน ลูกปังแปดริ้วครับผมยังอยู่ครับผม ครับผมตอนนี้วัดเลยเด้อครับเด้อได้เท่าไหร่ก็ร้อย
ได้จ้ะ
ร้อยร้อยสามแปด
ร้อยสามสิบแปดครับผมร้อยสามสิบแปด ลูกปังแปดริ้วครับผมมีใบมีหลอดครบทุกอย่าง ยังอยู่ครับผม ราคานี่เป็นลังไม้บ่ครับ
แม่นค่ะ
เป็นลังไม้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม
ปอน มีใบมีหลอดครบ
เป็นแต่เลี้ยงง่ายอยู่ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ครับผม นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจมาชมตัวจริงได้ครับผม ลูกปังแปดริ้วครับผมมีใบมีหลอดพร้อมครับผม วัดเมื่อกี้เลยครับผมคืนนี้แล้วครับผมร้อยสามสิบแปด นี่นะครับผมราคาหลังไม้เด้อครับเด้อตัวนี้ ผู้ใดสนใจหรือมาชมตัวจริงก็ได้ครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม ขวนก็ดี ขวนหาบเงินหาบท้องมีเบิดครับผม นะครับผมเล็บน้อยนะครับเด้อ เล็บน้อยกอดดีครับผม เบิ้งมันไทยครับผม เป็นจะกินดีเลี้ยงง่ายครับผม ราคากะหลังไหม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้เด้อครับเด้อ ศูนย์หกสองหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง เบิดตัวนี้มันบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
นี่แหละครับผมคัดสั้นตัวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ